เป็นมื้อเช้านะครับ มื้อสำคัญของเรามื้อหนึ่ง ผมไม่ได้สปอนเซอร์อะไรจากมาม่านะ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่กินในอากาศเย็นๆหนาวๆแล้วมันสุดยอดมากนะครับ
จริงๆกินยี่ห้อไหนก็ได้อะที่ชอบอะไวไวมาม่ายำยำ
อ่า ไวๆก็มี ไวๆควิก
แต่ว่าถ้าใครจะให้สปอนเซอร์ก็ติดต่อมาได้นะ ไม่เกี่ยง
เพราะว่ากินอากาศหนาวๆนะครับ บรรยากาศหนาวๆนี่เราอยู่ภูทับเบิกนะครับ ตรงนี้เป็นร้านค้า ร้านสหกรณ์ของวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวภูทับเบิก ก็อุดหนุนชุมชนนะครับ มื้อนี้ก็เลยซัดมาม่าซะเลย
อืม
นะครับ นี่ครับ ความร้อนจากมาม่าทำให้เราอุ่นขึ้น มีอย่างอีกหลายอย่างที่ทำให้เราอุ่นได้นะครับ อย่างเช่นไข่ปิ้งอย่างนั้นนะครับ
มันเผา
มันเผานะครับ
ต้องรีบกินนะ เดี๋ยวมันหายร้อน
น้ำเปล่านี่กินแบบไม่ต้องใส่น้ำแข็งเลยนะ เย็นเลย นี่ครับ มาม่าของเรานะฮะ เส้นร้อนๆ อากาศอุ่นๆ ภูทับเบิกนะครับ